ใหม่
โอเคครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ เราจะมาแกะทุเรียนครับที่ใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าจัมโบ้
ชุดจัมโบ้เลยครับ ครับ แกะแล้วนะ แกะนะ
ตอนแกะไปไงฟังเสียงก่อนดีกว่า ฟังเสียง ใหญ่มาก
ฟังเสียงนะครับ โอ้ แกะเลยอู้
เหมือนคนกินอะไรไปแล้วมีลมอยู่ในท้องเวลาเคาะ
เย้
เหมือนมีลมในท้องคนพุงใหญ่ๆแล้วมีลมในท้องถูกไหมเวลาตีไปปั๊บมันจะดัง มีลมอยู่
แกะแกะแกะ
แสดงว่าอย่างนี้ใช้ได้ ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะ เชิญ
สุกไม่ สุกหรือไม่สุกมาดูกันเลยนะผู้ชม
มาดูกัน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ถือว่าแกะยับ
ลูกนี้กินได้ทั้งกี่บ้านเนี่ย3 บ้าน บ้านใครบ้างเนี่ย
มันเพื่อนมันยันรัก
บ้านทวดอ่ะ ใช้ระยะเวลานิดนึงนะ เพราะว่า
มา ลูกใหญ่ เจ็บมากเลยเนี่ย
ลูกใหญ่มาก
ลูกเริ่มทุ่มตัมโบ้
โอ้ วันนี้ นี่ใครเป็นผู้ถ่ายเนี่ย
ผมนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ตากล้องออโต้ครับ
ตากล้องครับ
ออโต้ครับ
ตากล้องออโต้
ตากล้อง
ออโต้
อือฮึครับ
ผู้อ้วน อ้วนไหม ปีนี้กินทุเรียนไปกี่ลูก
ฮะ
ออโต้ สิ่งที่โปรดปรานมากที่สุดคือ
เอ็ด ทุเรียน
ทุเรียน
จัมโบ้
จัมโบ้
เคยกินแต่พวกหมอนทองอะไรพวกนี้นะ
อันนี้ก็หมอนทอง
แต่นี่คือชุดจัมโบ้นะ
หมอนทองจัมโบ้ มัน มีอะไรด้วยเนี่ยแสดง เขาอยากกินด้วย
ถ้าเอาไปขายนะเอาไปขายเพิ่มน้ำหนักได้เนี่ยตัวเนี่ย มีตัวอะไรเอาออกนะเพิ่มน้ำหนักครับ เพิ่มไป
ลูกนี้กี่โลรู้ไหม10 โล 10 โลถ้าซื้อกิน เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย1,000 กว่าบาท เอาโทษซื้อไหวไหมลูก
ไหว
แกะจากไหนแกะผูกออมสินนะ
เก็บเงินเนี่ย
เก็บเงินเลย ลูกนี้จะน่าจะประมาณสัก13 โล13 โล
เออที่เจอ เก็บยากมาก มัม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 แมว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 พอพอ มัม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 แมว
แมวมองอ่ะ
เออแมวมอง ตอนนี้มีเล็กเอาไม่ไหวครับ
มี เล็กมาไม่ไหว
นี่ครับมีดจัมโบ้มาครับ โอ้โห ไม่ทำไมมันมีมีดแบบนี้เล็กๆขีกทีเดียวไปเกลี้ยงเลย
หืม
รูดทีเดียวเกลี้ยงเลยอะ มีดเล็กอะมีดใหญ่ไหมน่ะ
อันนี้ไม่ยอมออกอ่ะเหนียว
รูดเดียวเกลี้ยง จัมโบ้จัมโบ้ จัมโบ้ ลูกเก็บครับลูกหนึ่งลูกเล็ก
หนึ่งสองสาม
ไปไป
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โห
ไม่มีทุเรียน
หายหาย
ทำไงดีเนี่ยไม่มีเนื้อ
เลื่อนหาย
คุณหลอกดาวหลอกวะ ถูกหลอกไหมครับ
หลอกตายแล้ว หลอก
นี่มันจะอยู่ในภูนี้
ไปไปมีไหมมีไหมท่านผู้ชมรู้ไหม
มีไหมครับ
ตายแล้วมีไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีไหมมีไหม ลุ้นกันครับลุ้นลุ้นกันว่าจะมีหรือไม่มี ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
วันนี้มีน้องเล่น TikTok ป่ะน่ะ
นี่ลุ้นลุ้นลุ้น ใครชอบดูนะครับกด ไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ EPC ทุเรียนนะครับมีไหมมีไหม โอ้โห
นี่ สวยไหมสวยไหมครับ
โอเคครับ
โอเค
เจอมาที่มา
อย่างนี้เป็นไงเนี่ย
ใจนะ
ชิมไหม
โหลูกใหญ่นะทุกผู้ชม คิดว่าจะเป็นลูกเล็กๆก็มีอยู่ประมาณ3 อันนะ คิดว่าเป็นลูกเดียวโอ้โห ผมว่ากะละมังนี้ไม่พอละ กะละมังนี้ไม่น่าพอครับ พอไหม โอ้โหไม่พอครับท่านผู้ชม ดูก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอากะละมังก่อน แป๊บนึงครับ ตรงนี้มืดหน่อยนะท่านผู้ชม เอ๊ะกะละมังจัมโบ้ไปไหนเนี่ย เหมือนว่านี่ครับโชคไม่เข้าข้างครับกะละมังจัมโบ้หายไปแล้วท่านผู้ชม
เสียดายแพง
ซื้อมากี่บาท พ่อซื้อมากี่บาท
อันนี้ไม่ได้ซื้อของที่สวนไง
ใครให้มา
ของที่สวนไง
สวนเราเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เอง
สวนเราเนี่ยนะ ไม่ ตรงไหนอะ ฮะ ลุ้นกันครับท่านผู้ชมมีไหมมีไหมมีไหมท่านผู้ชมลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้น ไปตัดไม่ตัด EP นะ ที่จริงเอานั้นนะครับมีอยู่ประมาณ3ลูกนะ2 อี ผ่านมาแล้วครับ อ๋ออันนี้ EP ที่4นะครับไปเปิดไปเปิดไปเจอไหมเจอไหม เจอไหมมีไหมลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ท่านผู้ชมดู โอ้ยท่านผู้ชม ดูครับ ดูเยอะไหมท่านผู้ชม ถ้าใครจะซื้อนะซื้อปีหน้านะครับตอนนี้นะครับหมดหน้าทุเรียนแล้วนะครับ ใครที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยก็รอนานหน่อยนะ นี่มันไม่ใช่หน้าทุเรียนนะครับหน้าทุเรียนผ่านไปแล้วนะครับตั้งแต่ ปีนี้นะ นี่เดือนนะครับ ดูกันท่านผู้ชม นะดู เดี๋ยวมันจะถ่ายติดเดี๋ยวแป๊บเดียวมันจะถ่ายติดแมวนะ ถ่ายติดแมวไม่ใช่แมวบ้านผมนะแมวบ้านอื่นนะ มันชอบมาหากินตอนกลางคืนนะเป็นแมว แมวเขาเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน แต่ที่จะมาที่จะมาให้กันเนี่ยแต่ อ๋อ ไปครับลูกเลข
สองภูอ่างละ
สองอ่างนะครับเนี่ย เดี๋ยวครับขอไปเอา เดี๋ยวมานะเดี๋ยว EP จะนี้ EP 4อยู่นะครับเราไม่ขยับ EP นะ ผมหาอ่างก่อน อ่างอะไรใหญ่นะ เฮ้ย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  มา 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 มาไหนวะ ชมครับ มา ลูกแล้วนะ เฮ้ยท่านผู้ชมรู้นะครับ มีไหม <coughs> ไม่มีครับท่านผู้ชมไม่มีไม่มี <coughs> ไม่มีนะไม่มีอันนี้ไม่มีครับ ผมล้อเล่นนะเมื่อกี้บอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ไปเปิดไปเปิดไปมีอะไร ไม่มีครับพูด กับปืนเก่งครับ โอเคอันนี้นะครับเปิดออกมาเปิดมาลอกออกมาลอกขับออกมาครับลอกขับมา ขับมาดูนะครับมีไหมมีไหมครับมีไหมมีไหมมีไหม มีใน TikTok นะเนี่ยครับมีใน TikTok นะครับ อันนี้ครับแกนแกะทุเรียนนะครับอันนี้ TikTok นะครับ พิมพ์ว่าจิมอัตโต เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ดูครับ ขอเพลงมาครับ ถ้ามีเพลงอะดีนะพอนะ มีเพลง ปิดเพลงก็เปลี่ยนเพลงไง ปึ้มปึ้มปึ้ม ไปครับ <coughs> เหลือสองลูกครับ สองลูก
จะเป็นภู
ฮะ
คือเป็นภู
เดี๋ยว เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถามว่าควรตัดว่าจะเอา EP ที่ จะเอา EP เท่าไหร่นะ EP ที่5เลยหรือจะเอา EP ที่4ต่อนะ คนตัดจะเอาไงครับ จะเอา EP 4เลยหรือเปลี่ยนเป็น EP 5พอไม่กว้างไง EP 4 EP 5แกแล้ว ก็ดีเหมือนเดิมครับ โอเคผมไม่ ลาก่อนเลยนะ แม็กลานะ ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ก็
ยังไม่หมดเลยนี่
แชร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะต่อ ในคลิปนะครับเป็นคลิปเป็นมุกนะ หัวเย้า เย้า โอ้ฟังมันออกนะ ครับมี ดูสิลูกมันจะเป็นใหญ่แบบนี้มาเนี่ย นะดูก่อนเห็นไหมนี่ทำสองครับอ่างที่สามครับ ดูดิอ่างที่สามจะออกมาลึบปะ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  ดูครับดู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  อันนี้มันจะเป็นแบบ ไอเนี่ย แบบว่า
กำลังกินไหมอย่างเงี้ย
กำลัง มันเม็ดมันไม่ออกอะมันลอกมันก็ติดไปครึ่งนึงก็ออกมาไง
ห่วงมันห่วง
นะ
ห่วงไส้อะ
เนี่ย เม็ดจะทิ้งไปเลย <laughs> คนแกะเนี่ยโอ้โหเอาทุเรียนตบด้วยโคตร
หวาน
หวานมาก
หวานมาก แก่จัด
นะ
เม็ดแดงจัดแจ๋ มี
ที่เล่นดัตทีวีนะครับ วันนั้นนะครับ EP ที่4นะครับ EP แรกนะครับเป็น EP ว่ายน้ำนะครับ EP ที่2นะครับเป็น EP แกะทุเรียนนะครับ EP ที่3ก็แกะทุเรียนเหมือนเดิมครับ EP ที่4นะครับก็คือ EP นี้ก็แกะทุเรียนอีกแล้วครับ ว่ายน้ำนะครับก็ ดูได้นะพิมพ์ไปว่าเด็กว่ายน้ำครับจะออกมาเลยนะครับจะมี นะ แล้วกดว่ามีผู้ตามเท่าไหร่ มัมมัม มัม บางทีพอเขาได้ยินเสียงแมว เมื่อว่าได้ยินเสียงแมวบ้านไกลๆบ้านแม็กน้ำด้วยไหมเป็นแมวบ้านในแม็กดิ โอ้ว้าวท่านผู้ชม โอ้ สุดยอด14 นาทีนะครับ ตอนนี้14 นาทีนะครับถ่ายมา14 นาฬิกา ตอนนี้นะครับ14 นาฬิกา36 ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 7:30 อะ ถ้า7 โมงนะ7 โมงเป็น8ตอนนี้เราจะ8 โมงแล้วนะครับ ผู้ชม โอเคครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยกระมังเนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ชิมให้ผู้ชมดู
นะพอหน่อย กินมั้งเนี่ย
อ่ะ ปาก
คุณผู้ชมครับอร่อยมาก
โอเคครับเรียบร้อย
หมดรอ
ภารกิจของการปอกทุเรียนก็ เสร็จสิ้น อันนี้ ลูกเดียวกินได้3บ้าน
ครับ
เพราะลูกใหญ่มาก โอเคได้2อ่าง
แค่นี้ครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เลยครับแค่นี้ครับผมก็